สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาพบมาเจอกับผมอีกเช่นเคยครับ กับธูปเลขมงคลครับ เสียงโชคครับผม ประจำวันที่ หนึ่งธันวา สองห้าหกสี่ครับ ฝากกดติดตาม สับตะไคร้ให้กำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้ครับ เลขตัวแรกก็มาแล้วครับผมน่าจะเป็นเลขสามครับ รอลุ้นตัวที่สองครับผม อืมตอนนี้ครับ เลขตัวแรกเลขสามครับผม ลุ้นตัวที่สองครับ ว่าจะเป็นตัวไหนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เด็กคนมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำครับ แล้วแต่ความชอบความศรัทธาของแต่ละคนครับ อันนี้เป็นเลขเสียงโชคเลขมงคลครับ เผื่อมีโชคมีลาภครับไม่ใช่ความงมงายครับ ชอบใครชอบมันครับผม อยู่ที่ว่าจะมีดวงวาสนานำพาหนุนนำหรือเปล่าครับ แต่ที่แน่ๆครับ พรุ่งนี้รู้เรื่องครับเลขตัวที่สองกำลังจะมาครับตัวที่สองเริ่มมาแล้วครับผม เริ่มโสมาแล้วครับ มาลุ้นครับว่าจะเป็นตัวอะไรครับท่านผู้ชม ช่วยกันลุ้นครับ หัวมาแล้วครับ ไม่แปดก็เก้าครับหรือศูนย์ มาครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วท่านผู้ชม ครึ่งตัวแล้วครับ มาดูกันครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรครับ ลงมาเรื่อยๆครับ แบบนี้โอกาสศูนย์กับเก้าครับ ดูครับจะเป็นตัวอะไรครับ ก็อย่าลืมครับทำบุญทำทาน สร้างสมบารมี ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ได้มีบุญหนุนนำนำพาเจอสิ่งดี มีโชคมีลาภครับ วัดใกล้ๆก็ทำบุญครับ ไม่จำเป็นต้องทำบุญวัดดังครับ ทำโดยใจ ได้บุญทุกที่ครับ ตัวอะไรครับท่านผู้ชมใกล้แล้วครับ ไม่ศูนย์ก็เก้าครับดูแล้วน่าจะเป็นเลขเก้าครับผม หรือเก้าจะมาอีกหรือเปล่าครับ มีสามมีเก้า แล้วจะมีอะไรอีกครับ ครับน่าจะเป็นเลขเก้าครับ อืมใช่ครับเลขเก้าครับผม ตัวนี้สามเก้าแล้วครับ มาลุ้นตัวสุดท้ายครับตัวที่สามจะเป็นอะไรครับ อย่าลืมนะครับฝากแชร์ ฝากไลค์ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งแจ้งเตือนครับ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ จะได้เป็นเพื่อนกันครับ ทักทายกัน พูดคุยสนุกสนานกันครับ มีอะไรก็แบ่งปันกันครับ คอมเมนต์ได้เลยครับว่าอยากให้ทำอะไรครับ เราจะได้เป็นเพื่อนกันครับ จะได้ฝากช่วยกันติดตามครับ ผมก็จะติดตามคุณคุณก็ติดตามผมครับ ตัวที่สามเริ่มมาแล้วครับ มาดูครับจะเป็นตัวอะไรครับ มีสามมีเก้าแล้วมีอะไรครับผม หัวเริ่มโผล่แล้วครับ ไม่สองก็ สามครับ เอาครับโอ้โหน่าจะเป็นสองครับมาขนาดนี้ครับ มาขึ้นตัวขนาดนี้ครับเลขมาชัดเจนขนาดนี้ครับ น่าจะเลขสองครับผม น่าจะสามเก้าสองครับ นะครับมาแล้วครับ น่าจะสามเก้าสองครับ คงจะไม่ใช่เลขเจ็ดนะครับ น่าจะเป็นเลขสองนะครับ นะครับ ต้องดูให้จบครับว่าจะเป็นเลขอะไรครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะหมดแล้วครับ ใกล้จะชัดเจนแล้วครับ นะครับน่าจะเลขสองครับผม ชัดนะครับเลขสองครับ เลขมงคลวันที่หนึ่ง ธันวา หกสี่ ก็จะเป็นเลขสามเก้าสองครับ อย่าลืมครับกดแชร์ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งครับผม ก็ให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภครับ แล้วเจอกันใหม่ ครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับบ๊ายบาย